ครับ ชื่อจงสนั่นโรงเรียนกีฬาโคราชครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวยโรงเรียนกีฬาโคราชครับ
ก็อยู่ที่โคราชเลย มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
หลายคนครับก็พวกเพชรบึงกาฬพวกเสือเพชร
ก็คือเพื่อ
จัมโบ้เลี้ยงเพชรเล็กครับหลายคน
พี่ๆเพื่อนๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้เพิ่งขึ้น19ครับ
เราสูงเท่าไหร่
167ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ปล่อยๆ60ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็วงนอกครับมวยหมัดมวยเตะครับ
แล้ววันนี้เรา มาเจอกับเพชรแท้
ครับ
เคยเจอกันยัง
ยังครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ไฟต์แรก
ได้ศึกษาเกมมันต่อยเข้ามาปะ
การต่อยของเขาเป็นมวยซ้ายครับแล้วก็เดินต่อยซ้ายเตะซ้าย
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
แล้วแต่บนเวทีครับ
ก็ดูต่อยไปตามสไตล์เราเนาะแล้วก็แก้ไขกันตรงนั้นเลย
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ล่าสุดต่อยที่ม.ราชภัฏนครราชสีมา
อันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
อันนั้นต่อยปล่อยครับ
ปล่อยต่อยเป็นไงผล
ก็ชนะครับ
ชนะมาแล้วก็มาต่อที่นี่เลย
ครับ
วันนี้ชั่งต่อยวันนี้ต่อยเวท127
126ครับ
เห็นเขาบอกปรับเป็น127นะ เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ไม่มีปัญหาครับ
เกินอยู่หรือขาด
เกินอยู่4 ขีดครับ
อ๋ออุ้ยสบายสบายเลยเหมือนมาวิ่งยามเช้านะร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
โอเคครับ
100% เนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
เรียกว่าเดี๋ยวนี้พร้อมเก็บชนะกับค่ายเราเลยป่ะ
พร้อมครับ
แล้ววันนี้เปิดหัวคู่แรกด้วย
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
ประมาณ40ครับ
กี่เดียวไฟต์ได้เราไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
ผมมา3 กิโลกว่า
3 กิโลกว่าเราคนจังหวัด
ๆแต่เดิมเป็นคนชุมพรครับแต่ว่ามาเรียนที่โคราชครับ
อ๋อฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้จงสนั่นด้วยนะครับก็จะทำให้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากครับน้องชายครับผม